สวัสดีครับ สวัสดีครับอันนี้ครับ พามาดูวัดดูว่าครับ เตรียมงานใหญ่นะครับเนี่ยวัดท่ากระทุ่มครับ วัดท่ากระทุ่มเด้อครับ 9ดีครับ9พฤษภาคม68ครับก็จะมีการเทศมหาชาตินะครับ วันที่18 19ก็งานกฐินกวัดนะครับ ไหนเขาก็เตรียมสถานที่สวยงามนะครับ วัดท่ากระทุ่มก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ นั่นก็ อยู่ระแวกในที่ทางแถวก็อื่นก็มา ร่วมทำบุญได้นะครับแล้วก็ วัดท่ากระทุ่มนะครับ ตำบลหลุมข้าวอำเภอโนนสูงโคราชบ้านเองครับ ครับ อันนี้ก็ เตรียม ธงดูสวยงามก็ง่ายๆดีก็เอาไม้ทำ ครับ ทำชั่วคราวนะครับก็วัดสวยงามสะอาดละเอียดนะครับวันที่9กรกฎาคม เทศมหาชาตินะครับ ส่วนเดือน18กับ19ตุลา68นี่ก็ ครับติดธงต้อนรับนะครับ ดูสวยงามนะครับวัดท่ากระทุ่มเด้อครับนี่ ครับอำเภอโนนสูงโคราชบ้านเองนะครับธงทิวสวยนะครับดูอีกทีครับ นู้นนะครับ พี่น้องก็กรรมการวัดเนาะ ก็มาเตรียมงานช่วยงานกัน ครับ ครับสวัสดีครับ มาเนี่ยธงก็ถ้ามาผ่านเส้นนี่ครับ จะเห็นธงพรุบพรับเลยครับเนี่ย ธงก็เรียกตา ธงชาติสารพธง เสมาธรรมจักรนะครับ ผ่านได้มาครับวันนี้วันที่7ตุลาคม68ครับสวัสดีครับโชคดีไม่ตั้งใจครับบ่ายตอง ครับสวัสดีครับ